ภาคเหนือของประเทศไทย ภูมิประเทศประกอบไปด้วยขุนเขาน้อยใหญ่สลับซับซ้อน มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า 1,300 ปี และมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมอันโดดเด่น ธรรมชาติที่สวยงาม ด้วยภูมิอากาศที่เย็นสบายกว่าภาคอื่นๆ ทำให้ภาคเหนือเป็นจุดหมายแห่งการท่องเที่ยวในฝันของนักท่องเที่ยวทั่วโลก วัฒนธรรมล้ำค่า งามผืนป่าธรรมชาติ ดอยสุเทพเป็นสี ประเพณีเป็นสง่า บุพชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ เชียงใหม่เอกนคร เป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของประเทศไทย รองจากกรุงเทพมหานครที่มีความเจริญโดดเด่นมากที่สุดในภาคเหนือ จึงเป็นศูนย์รวมความเจริญของภาคเหนือ มีศักยภาพและความพร้อมในทุกด้าน เป็นนครประวัติศาสตร์ที่ยังคงหลงเหลือหลักฐานทางวัฒนธรรม โบราณสถานมากมายด้วยภูมิทัศน์และธรรมชาติที่สวยงาม ทำให้เมืองเชียงใหม่เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง พระธาตุเด่นพระรอดขลัง ลำไยดังกระเทียมดี ประเพณีงามจามเทวีศรีหริภุญชัย ลำพูนเป็นจังหวัดที่เก่าแก่ที่สุดในภาคเหนือ เดิมมีชื่อว่า นครหริภุญชัย มีพระนางจามเทวีเป็นปฐมกษัตรีเมื่อ 1,300 ปีก่อน ปัจจุบันเป็นเมืองต้นแบบแห่งวัฒนธรรม ประเพณี ศิลปกรรมของเมืองเอกทางภาคเหนือวัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นพระบรมเจดีย์อายุเก่าแก่ 1 ใน 8 แห่งของจอมเจดีย์แห่งสยาม วิถีชีวิตเรียบง่ายพอเพียง และมีประเพณีวัฒนธรรมอันโดดเด่น จนได้รับฉายาว่าเป็นเมืองบุญหลวงแห่งล้านนา ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไก่ ฝึกช้างใช้ลือโลก ลำปาง เดิมชื่อเมืองเขลางนคร เป็นที่รู้จักกันดีอีกชื่อหนึ่งว่าเมืองรถม้า เป็นศูนย์รวมทางด้านศิลปะวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมล้านนาอันโดดเด่น และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เช่น อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน เขื่อนกิ่วลม ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดพระแก้วดอนเต้า อีกทั้งด้านอุตสาหกรรม เซรามิกที่ทำให้จังหวัดลำปางเป็นที่รู้จัก และมีชื่อเสียงอย่างกว้างขวาง หมอกสามฤดูกองมูเสียดฟ้า ป่าเขียวขจี ผู้คนดี ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง เมืองสามหมอกเป็นสมญานามของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เนื่องจากสภาพอากาศที่มีหมอกปกคลุมตลอดทั้งปี ภูเขาสูงและป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ วิถีชีวิตที่เรียบง่าย และมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย ทั้งโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัฒนธรรมประเพณี บ้านเรือนที่อยู่อาศัย ภาษา การแต่งกายแบบชาวไตที่มีเอกลักษณ์ของชาวพื้นเมือง สิ่งเหล่านี้นับเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง เชียงรายตั้งอยู่ทางตอนเหนือสุดของประเทศไทย อาณาเขตติดต่อประเทศพม่าและลาว มีทางหลวงแผ่นดินเชื่อมต่อประเทศจีน ดินแดนสามเหลี่ยมทองคำอันลือชื่อ มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นต้นประวัติศาสตร์แห่งล้านนาไทย ธรรมชาติที่สวยงาม เทือกเขาสลับซับซ้อน วิถีชีวิตของชาวเขาที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ เป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนจีนตอนใต้อินโดจีน กว้านพะเยาแหล่งชีวิต ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวง บวงสรวงพ่อขุนงามเมือง งามลือเลื่องดอยบุษราคัม พะเยาเดิมชื่อว่าเมืองภูกามยาว มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม เช่น อุทยานแห่งชาติดอยภูนาง อุทยานแห่งชาติภูซาง ซึ่งมีน้ำตกน้ำอุ่นให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัส ชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นอันสวยงาม ล่องเรือไหว้พระ และล่องเรือเวียนเทียนกลางน้ำที่กวานพะเยา ทั้งยังมีผลไม้ที่ขึ้นชื่อคือ ลิ้นจี่ และเครื่องจักสานจากผักตบชวา รูปทรงทันสมัย หม้อห้อมไม้สักถิ่นรักพระรอ ช่อแฮสีเมือง ลือเรื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม แพร่ เดิมชื่อเวียงโกไส มีภูเขาล้อมรอบทั้งสี่ทิศ เป็นเมืองเก่าแก่ มีตำนานเล่าขานถึงความรุ่งเรืองมายาวนาน แหล่งกำเนิดเรื่องราวแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ ในวรรณคดีเรื่องลิลิตพะลอ มีพระธาตุช่อแฮ พระธาตุประจำปีขาน และแหล่งธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ งดงามด้วยสายน้ำและผืนป่าให้ไปเยือนได้ตลอดทั้งปี แข่งเรือลือเลื่อง เมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง น่าน ชื่อเรียกในพงศาวดารว่า นันทบุรี พื้นที่เป็นภูเขาสูง สลับซับซ้อนสวยงาม มีลำน้ำหลายสายเช่น ลำน้ำน่าน ลำน้ำว้า เป็นดินแดนของความหลากหลายชาติพันธุ์อีกแห่งหนึ่ง แหล่งท่องเที่ยวมากมาย ทั้งประวัติศาสตร์ โบราณคดี อารยธรรมโบราณ จิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม ยังมีงานบุญประเพณีที่สำคัญเช่น งานแข่งเรือ งานไหว้พระธาตุแช่แห้ง การแสดงนาฏศิลป์ที่งดงาม และดนตรีวงปี่จุ้ม จ้อยซอ ฟ้อนแง้น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เหล็กน้ำพีลือเลื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพระยาพิชัยดาบหัก ถิ่นสักใหญ่ของโลก อุตรดิตถ์ ตำนานขึ้นชื่อของเมืองลับแล ดินแดนแห่งผลไม้ ลางสาดหวานหอม ทุเรียนหลงหลินลับแล และบ้านเกิดของพระยาพิชัยดาบหัก มีแหล่งโบราณสถาน สมัยอาณาจักรสุโขทัย แหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เช่น อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว อุทยานต้นสักใหญ่ และแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา พิษณุโลกได้รับการเรียกขานว่าเมืองสองแคว มีชื่อเสียงทั้งด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิต และทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญได้แก่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร วัดนางพญา ศาลสมเด็จพระนเรศวร พระราชวังจันทร์ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติตระการ เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว สีเทพเมืองเก่าเขาค้ออนุสรณ์ นครพ่อขุนผาเมือง เพชรบูรณ์เพชรบุระ หรือพีชบุระ เมืองแห่งพืชพันธุ์ธัญญาหาร ดินแดนแห่งขุนเขา พื้นป่าเขียวขจี ทัศนียภาพสวยงาม อากาศเย็นสบายตลอดปี โดยเฉพาะเขาค้อที่ได้รับฉายาว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย มีวัดวาอาราม โบราณสถาน แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอีกมากมาย เช่น อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานประวัติศาสตร์สีเทพ ซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่สมัยทวาราวดี และประเพณีอุ้มพระดำน้ำ ซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทย ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าคอย ข้าวเจ้าอร่อยลือเลื่อง ตำนานเมืองชาละวัน พิจิตรมีความหมายว่าเมืองงาม เป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่สมัยสุโขทัย มีโบราณสถานสมัยสุโขทัยถึงสมัยอยุธยา เป็นถิ่นกำเนิดของนิทานพื้นบ้านเรื่องไกลทอง หรือพญาชาละวันอันโด่งดัง มีแหล่งท่องเที่ยวทั้งวัดวาอาราม โบราณสถาน ธรรมชาติ เช่น วัดท่าหลวง วัดเทวปราสาท วนอุทยานนครชัย บึงสีไฟ อุทยานเมืองเก่าพิจิตร เป็นต้น ธรรมชาติน่ายนภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกล เมืองไม้และป่างาม ตาก เดิมชื่อเมืองว่าเมืองระแหง มีเจดีย์วัดวาอารามศิลปะแบบมอญ แบบไทยสมัยสุโขทัยและอยุธยา มีแหล่งท่องเที่ยวที่งดงาม เช่น น้ำตกทีลอซู ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสิน เจดีย์ยุทธหัตถี ตรอกบ้านจีน เป็นย่านการค้าสะพานมิตรภาพ ไทยพม่า ตาก อุดมสมบูรณ์ด้วยป่าไม้ เป็นผืนป่าที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ อีกทั้งยังเป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางธรรมชาติที่สำคัญระดับโลก อุทัยธานีเมืองพระชนกจักรี ปลาแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสแกกลัง ตลาดนัดดังโคกระบือ อุทัยธานีเมืองพระชนกจักรี ริมฝั่งแม่น้ำสแกกัง วิถีชีวิตผู้คน เรือนแพริมฝั่งแม่น้ำสแกกลัง เป็นภาพประทับใจแก่ผู้มาเยือน มีแหล่งท่องเที่ยวเช่น วัดท่าซุง วัดอุโปสถาราม และหุบป่าตาด เขาสแกกรัง ทั้งยังมีผืนป่ามรดกโลกห้วยขาแข้ง ป่าผืนใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมืองสี่แควแห่มังกรพักผ่อนบึงบรเพชร ปลารสเด็ดปากน้ำโพ นครสวรรค์เป็นจังหวัดสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์ ชื่อเดิมเรียกว่าปากน้ำโพ ปัจจุบันเป็นเมืองธุรกิจการค้าและศูนย์กลางการคมนาคม เสมือนประตูบานใหญ่สู่ภาคเหนือตอนบน มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายได้แก่ บึงบรเพชร อุทยานแห่งชาติแม่วง วัดจอมคีรีนาคพจน์ ศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ เจ้าแม่ทับทิม และบ้านใหม่ชัยมงคล เป็นแหล่งโบราณคดีที่ยังมีให้เห็นกันอยู่ในปัจจุบัน มรดกโลกล้ำเลิศกำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สักการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข สุโขทัยอาณาจักรเก่าแก่ร่วม 700 ปี เป็นราชธานีแห่งแรกของชาติไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ผู้ประดิษฐ์อักษรไทย เป็นรากฐานที่พัฒนาจนเป็นภาษาประจำชาติ อาณาจักรที่หลงเหลืออยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและศรีสัชนาลัย ทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม และศึกษาทางประวัติศาสตร์ จนได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลก สร้างความภาคภูมิให้กับชาวไทย ดังความหมายรุ่งอรุณแห่งความสุข ที่มาจากชื่อเมืองสุโขทัยนั่นเอง กรุพระเครื่องเมืองคนแกล่ง ศิลาแลงใหญ่ กล้วยไข่หวาน น้ำมันลานกระบือ เลื่องลือมรดกโลก กำแพงเพชรเป็นเมืองเก่าแก่ อายุไม่น้อยกว่า 700 ปี เป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรสุโขทัย มีแม่น้ำปิงไหลผ่านตอนกลางของจังหวัดจากเหนือจรดใต้ พื้นที่ทางตะวันตกเป็นภูเขาสลับซับซ้อน อุดมด้วยธรรมชาติป่าไม้ ทำให้มีแหล่งท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติที่สวยงาม และโบราณสถานวัดวาอาราม เช่น อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร อุทยานแห่งชาติแม่วง